และก่อนที่เราจะเข้าไปฟังสปอย โมนาช Legacy of Monster นะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูเรื่องนี้ได้แบบฟรีๆที่ Apple Plus ที่ในตอนนี้เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นดูฟรีในตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ 7 วันเพื่อดูต่อซีรีส์ที่เราชื่นชอบด้วย ใครที่ชื่นชอบซีรีส์ดีๆก็อย่าลืมไปสนับสนุนพี่ Apple กันด้วยนะครับ เรื่องราวของ โมนาช เลกาซี่ จะถูกเล่าเรื่องคาบเกี่ยวระหว่าง godzilla ในปี 2014 และคองสกอร์ไอแลนด์เพื่อความเต็มอิ่มของซีรีส์อย่าลืมไปทำการบ้านมาก่อนด้วยนะครับ หลังจากที่ลีทิ้งให้พวกเขาได้ตัดสินใจ เพราะตอนนี้มีเวลาไม่ถึง1นาทีแล้ว อยากทำอะไรก็ต้องรีบทำก่อนที่พวกนั้นมันจะรู้เรื่อง แต่ดูเหมือนว่าพวกของเคสจะใช้เวลามากไปหน่อย จนสัญญาณเตือนภัยได้ดังขึ้น จึงทำให้ทั้งหมดไม่มีทางเลือกอะไร นอกจากจะวิ่งขึ้นไปยังรถตู้และพยายามที่จะซิ่งหนีโดยฝีมือการขับรถของลีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งพอที่จะเข้าทีมของดอมจาก The Fast ได้เลยนะครับเพราะพี่แกเล่นชนแหลกแหกไม่เกรงใจบ้านข้างๆเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็พาทุกๆคนขับรถข้ามทะเลเพื่อมุ่งหน้าไปยังเกาหลีท่ามกลางคำถามของเคนทาโร่ที่ถามลีว่าคุณจะพาพวกเราไปพบกับพ่อได้ยังไง แต่ลีก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับเขาบอกเพียงแค่ว่าเขามีวิธีที่จะสืบจากปริศนาที่พวกนายหามาให้ฉันเจอนี่แหละ หากฮิโรชิทิ้งของพวกนี้ไว้ แสดงว่าเขาจะต้องเจออะไรแน่นอน มีได้จัดการใช้โน้ตบุ๊กของเธอเข้า Google เพื่อไปเช็คแผนทางที่จุดของมันทั้งหมดชี้ไปที่阿拉สกาซึ่งแน่นอนว่าที่นั่นจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับอสูรกาย ลีได้หยิบโน้ตบุ๊กที่มีรูปเท้าของสัตว์ยักษ์พร้อมกับคุณย่าของเคส เธอเลยยิงคำถามใส่ลีว่าพวกคุณรู้อยู่แล้วว่ามีพวกมันมาตั้งแต่ปี 90 ทำไมถึงไม่บอกพวกเรา เขาก็บอกว่านั่นแหละงานที่ฉันทำกับพวกรุ่นปู่รุ่นย่าชาวโมนาดมีปณิธานอย่างนั้น เพียงแต่ว่าสมัยนี้องค์กรมันเปลี่ยนไปด้วยคนเลวแต่เคสก็ไม่ฟังนะครับ เธอเอาแต่โวยวายว่าถ้าเกิดพวกเรารู้เรื่องนี้ก่อนแล้วก็ มันอาจจะพอมีทางที่จะหยุด godzilla ไม่ให้มันขึ้นมาชายฝั่งซานฟรานซิสโกได้ ลีก็ขำนะครับ เธอคิดว่าตัวมันขนาดนั้นจะมีอะไรหยุดมันได้เหรอ หลังจากนั้นนะครับลีก็ตัดสินใจที่จะทิ้งข้าวของส่วนตัวของฮิโรชิเพื่อทำลายหลักฐานไว้ให้พวกโมนาดสามารถสืบเรื่องนี้ต่อมาได้ และบอกกับพวกเด็กๆว่าพวกเราจะไปที่เกาหลีต่อ แต่เคนทาโร่ไม่อยากไปเกาหลีครับ เขาอยากไป阿拉สกาเพราะพ่อของเขาอยู่ที่นั่น ซึ่งลีเองก็ไม่ค่อยชอบใจครับ เอาเป็นว่าถ้าพวกนายไม่เชื่อใจฉัน ถึงเกาหลีแล้วอยากจะทำอะไรต่อ ก็เชิญได้ตามสบาย เคนทาโร่ที่พูดไม่ออกเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน สุดท้ายก็เลยยอมตามคุณปู่ลีจนกระทั่งพวกเขาไปถึงเขตโพฮังของเกาหลีใต้ ที่นี่เองก็มีการตรวจคนเข้าเมือง ในแบบฉบับที่เข้มสุดๆ ลีพยายามเล่นตามน้ำและแซงเล่นละครเหมือนกับว่าตัวเองนั้นได้ถูกสุรครจับตัวไปสอบสวนและกักขังไว้เพราะเกรงว่าพวกเขานั้นเป็นผู้ก่อการร้าย แต่ที่ไหนได้นี่กลับเป็นแผนการลักลอบเข้าเมืองที่ลีและอดีตทหารคนสนิทที่มีชื่อว่าดูโฮได้แอบร่วมมือกันอย่างลับๆและพวกเขาก็บอกให้พวกเด็กๆรีบขึ้นรถเพื่อพาไปยังจุดมุ่งหมายต่อไป นั่นก็คือเครื่องบินโคตรเก่าปุโรทังที่ดูจากสภาพแล้วน่าจะขึ้นบินแล้วก็ร่วงในทันที นี่ตกลงพวกเราจะต้องขึ้นไอเศษเหล็กขึ้นสนิมไปจนถึง阿拉สกาเลยเหรอ หลังจากนั้นหลายชั่วโมงผ่านไป ทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินก็เริ่มยิงคำถามกับปู่ลี โดยเฉพาะเคนทาโร่ที่อยากรู้เรื่องราวการทำงานของคุณพ่อ ว่าเขาเอาแต่ไล่ล่าสัตว์ประหลาดจริงเหรอ ลีก็เล่าให้ฟังว่าในยุคของเขาเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่มีทางที่จะได้รับอนุญาตออกไปตรวจสอบอะไรแต่สำหรับฮิโรชิเมื่อเขาอยากรู้บุ้มเขาออกไปลุยเลยจนกระทั่งถึงเวลาที่เมย์ได้ชี้จุดพิกัดที่เครื่องบินของฮิโรชิผ่านพวกเขาก็ได้จุดมุ่งหมายในการลงจอดได้ทันทีซึ่งมันก็ออกจากทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะเครื่องบินเนี่ยก็เก่าแล้วแถมสภาพอากาศที่阿拉สก้าก็โหดน่าดูจนทำให้เมย์ที่กลัวความสูงเนี่ยถึงกับร้องไม่ออกโชคดีที่ลีเนี่ยมีชั่วโมงการบินเยอะมากเขาจึงสามารถพาเครื่องบินโปรทังคันนี้ลงจอดบนพื้นหิมะได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นนะครับพวกเขาทั้งหมดทั้ง5คนก็เดินสำรวจไปยังพื้นที่ต่างๆและพบกับซากเครื่องบิน 747 ซึ่งเป็นลำเดียวกันที่ฮิโรชิได้บินออกจากชิคาโกหลังวัน G-Day ได้ 5 วันเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนเห็นเขาและกล่าวว่าฮิโรชิได้จากโลกใบนี้ไปแล้วเคทที่ทำใจดีสู้เสือเพราะอีกใจหนึ่งเธอก็หวังให้พ่อรอดแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากทำใจว่าพ่อตายไปแล้วจริงๆเธอจึงไม่กล้าแม้จะออกค้นหาร่วมกับคนอื่นๆจนเคนทาโร่ได้ไปเจอกับซากของนักบินเขาอุ่นใจมากที่รายนี้ไม่ใช่พ่อของเขาแถมที่ไกลๆก็ยังมีเต็นท์เก่าๆอยู่ด้วยไม่รอช้านะครับทั้ง4คนเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบในเต็นท์และพบกับหลักฐานต่างๆที่ชี้ชัดว่าฮิโรชิยังคงมีชีวิตอยู่จนทำให้สองพี่น้องเนี่ยต้องโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจครับในตอนนั้นเองทางดูโฮก็รู้สึกถึงอะไรแปลกๆไม่ชอบมาพากลเมื่อเขาพบเห็นหมุดเครื่องบินถูกปักอยู่นั่นหมายความว่าเครื่องบินลำนี้มันไม่ได้ตกมันลงจอดได้อย่างปลอดภัยนี่หว่าแล้วอะไรที่ทำให้เครื่องบินเละขนาดนี้ได้ดูโฮรีบวิ่งไปหาคำตอบในทันทีก่อนที่เขาจะพบกับรอยเล็บของสัตว์ขนาดยักษ์แค่นั้นแหละดูโฮรีบตะโกนบอกให้ทุกคนวิ่งหนีกับเครื่องบินและเผ่นออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดพวกเขาก็ทำตามนั้นนะครับในขณะที่กำลังวิ่งไปหาเครื่องบินดูโฮก็สตาร์ทเครื่องติดเรียบร้อยและหันหัวไปทางพวกเขาแต่แล้วผืนน้ำแข็งก็ดันแยกทางออกเป็นรอยกว้างเผยเห็นไคจูขนาดยักษ์ที่มีเกราะปกคลุมไปทั่วร่างลักษณะของมันคล้ายกับตัวนิ่มยักษ์แถมยังสามารถที่จะพ่นไอเย็น-0 องศาจนแช่แข็งเครื่องยนต์ของเครื่องบินลามไปจนถึงตัวของดูโฮแข็งตายไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวส่วนคนที่เหลือก็ต้องมาคิดกันแล้วว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดจากวิกฤตนี้ยังไงก่อนที่เรื่องราวจะตัดมาในช่วงของปี 1954 ครั้งให้ตายสิย้อนอีกแก2 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ทั้งบิลลี่ดร.เคโกะและตัวของลีนั้นได้เจอกับไคจูมังกรที่ฟิลิปปินส์เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ลีได้เลื่อนยศขึ้นเป็นผู้บังคับบัญชาจนมีอำนาจทำให้เขาสามารถต่อรองหาทุนวิจัยให้กับพวกของเคโกะได้วันหนึ่งลีได้เชิญท่านนายพลมาพบกับโปรเจกต์สุดอลังการที่เขากับทีมของเคโกะนั้นเป็นคนค้นพบนั่นก็คือรอยเท้าของสัตว์ขนาดยักษ์ที่จะทำให้ท่านนายพลเนี่ยถึงกับต้องอึ้งและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเมื่อสีหน้าของท่านนายพลที่เห็นรอยเท้าแบบนั้นดูเหมือนว่าจะเกิดการลักตัวกลัวตายขึ้นฉันละอยากรู้จริงๆว่าสัตว์ที่ตัวขนาดนี้ทำไมถึงเดินเพ่นพ่านโดยที่ไม่มีใครเห็นได้ ซึ่งคำถามนี้เนี่ยก็เป็นคำถามเดียวกันที่ตัวของลีและทีมงานโมนาดกำลังสืบหาเรื่องนี้อย่างเต็มที่ขาดเพียงแค่ว่าพวกเขาไม่มีแหล่งเงินทุนที่หนาพอคอยสนับสนุนท่านนายพลเนี่ยได้พูดติดตลกว่าถ่ายรูปมันได้ก็คงจะดีจึงทำให้บิลลี่นึกไอเดียออกหากพวกเรามีพลูโตเนียม150 ปอนด์ก็จะสามารถล่อมันออกมาได้เพราะพวกสัตว์ยักษ์พวกนี้มันกินรังสีเป็นอาหารแต่ของที่สำคัญต่อประเทศชาติขนาดนั้นจะเอามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงมันจะต้องเป็นภัยพิบัติระดับคุกคามประเทศได้จนลีต้องพูดเรียนให้ทราบว่านี่แหละครับท่านภัยพิบัติระดับหมอลำตัวมันขนาดนี้นั่นแสดงว่ามันล้างบางโลกของเราได้เลยทีเดียวจึงทำให้สุดท้ายแล้วท่านนายพลต้องเก็บเอาเรื่องนี้ไปคิดทิ้งให้ทั้ง3คนต้องยืนดีใจกันอยู่ที่ฐานที่พวกเขาเรียกว่าโมนาดส่วนเคโกะเองก็ปลื้มลีมากที่ทำเรื่องนี้สำเร็จเธอเชิญเขาให้มาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรด้วยแต่ลีก็ถ่อมตัวนะครับเขาเป็นเพียงแค่ทหารถือปืนคุณคงไม่อยากได้ลิงที่ยิงปืนได้อยู่ในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์หรอกแต่เธอเนี่ยต้องการให้เขาอยู่กับทีมจริงๆสุดท้ายลีก็ไม่ปฏิเสธความน่ารักของเธอครับจากนั้นหลายวันต่อมาปฏิบัติการณที่เกาะปะการังบิกินี่ก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อผู้พันของเราต้องการจะเห็นตัวไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นๆโดยการนำหัวรบบรรจุพลูโตเนียมพร้อมระเบิดมาวางล่อตัวของมันกลางเกาะจึงทำให้เคโกะคิดว่าไอเดียนี้มันไม่เข้าท่าพวกเราต้องการที่จะเรียนรู้ไม่ใช่ทำลายมันจึงทำให้ลีต้องรีบไปง้อผู้พันว่าเขาอยากให้ผู้พันนั้นคิดใหม่อีกครั้งว่าการกระทำครั้งนี้มันจะส่งผลร้ายแรงขนาดไหนแต่ทางผู้พันเองก็รับคำสั่งจากเบื้องบนมาอีกทีว่าพวกเขาต้องการกำจัดสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หายไปจากโลกเพราะคุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าพวกมันคือภัยคุกคามระดับหมอลำจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ลีจะพูดต่อเขาเดินกลับมาด้วยความผิดหวังและเคโกะก็รู้สึกเสียใจมากที่เธอเป็นฝ่ายทำร้ายสัตว์ยักษ์โดยไม่ได้ตั้งใจแต่ดูเหมือนว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะกินเวลามากกว่าที่คิดเพราะเกือบจะหมดวันแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แววของอสูรตัวยักษ์จนทำให้ผู้พันเกือบจะยกเลิกปฏิบัติการซึ่งนั่นหมายถึงข่าวร้ายว่าพวกเขาจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพซึ่งมันก็คือเงินในการก่อตั้งโมนาดทางเคโกะเองก็พอใจนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นอย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องฆ่าพวกมันเพื่อหาเงินทว่าเรดาร์ของทหารก็สามารถตรวจจับบางสิ่งบางอย่างที่ค่อยๆพุ่งทะยานมาจากใต้น้ำก่อนจะปรากฏคลิปอันบะหึมาทำให้บิลที่ถ่ายวิดีโออยู่ถึงกับช็อกนี่มันมีเกราะป้องกันตัวด้วยเหรอมันจะมีเกราะไปทำไมตัวมันขนาดนั้นไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยแต่เคโกะเนี่ยก็บอกว่าพวกมันจะต้องกลัวเรายังไงล่ะมันมีเกราะไว้เพื่อป้องกันเราไอ้เจ้าสัตว์ยักษ์ตัวนี้นะครับค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กับจุดที่ตั้งของระเบิดพลูโตเนียมเพื่อหวังจะกลืนมันลงท้องแต่ทันใดนั้นเองด้วยคำสั่งจุดระเบิดของผู้พันมันก็ทำให้เกิดแสงสว่างจ้าไปทั่วเกาะจนทำให้เคโกะที่พยายามจะวิ่งไปหยุดยั้งปฏิบัติการนี้ต้องทรุดตัวลงร้องไห้ด้วยความผิดหวังในคืนเดียวกันนี้เองเคโกะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเธอทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่บิลลี่ที่พยายามมาปลอบใจก็กล่าวกับเธอว่าเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะถึงแม้ว่าเธอจะไปห้ามปฏิบัติการได้ ยังไงพวกเขาก็จะหาทางสังหารมันอยู่ดี แต่ว่าสิ่งหลายๆก็ยังคงมีสิ่งดีๆมาบ้าง เมื่อลีมาบอกพวกเขาว่าทางผู้พันได้อนุมัติงบประมาณเกินกว่าที่เราขอไปไปมาก พวกเขาต้องการให้มีศูนย์ปฏิบัติการโมนาดอยู่ทั่วทั้งโลกเพื่อเฝ้าจับตาดูตัวอะไรก็ตามที่อยู่ข้างใต้นี้ เคโกะที่ไม่อยากให้เหตุการณ์เดิมนี้เกิดขึ้น เธอก็บอกกับลีว่าถ้าเราเจออีกตัวหนึ่งเราจะเลือกที่จะไม่รายงานกลับไปยังนายพลได้หรือไม่ ทีแรกลีก็อ้ำอึ้งนะครับเพราะไม่อยากปฏิบัติการอะไรที่มันนอกเหนือภารกิจเพราะกลัวว่าเขาจะถูกลงโทษเอาได้ แต่ผู้บังคับบัญชาการก็ผู้บังคับบัญชาการเถอะเขาไม่ใช่สาวที่อยู่ตรงหน้า สุดท้ายลีก็ใจอ่อน และบอกว่าเขาจะยอมรายงานสิ่งใดๆก็ตามที่เคโกะนั้นอนุญาตให้เขารายงานทำให้เธอเนี่ยปลื้มใจในตัวของลีแบบสุดๆ และนี่คือเรื่องราวของ โมนาช เลกาซี่ EP 3 ที่จะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามใน EP ที่ 4 แล้วนะครับ ก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ แล้วเจอกันครับวันนี้เสียงแปลกๆบอกว่าไม่สบายฮะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เมาถ้ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเก่าไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายแต่มีผู้ชายมากมายมาลงไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก